สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ ต่อจากครั้งที่แล้วนะลูกครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ มาตรากกครั้งนี้เรามาดูว่าเราจะเรียนมาตราอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นมาตรากดนะลูก มาตรากดนะคะ มีตัวสะกดก็คือดอเด็ก จอจานชอช้างซอโซ่ดอชดาตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหารทอธง สอศาลาสอฤาษีและก็สอเสือนะคะเป็นตัวสะกดทั้งหมดที่อยู่ในมาตรากด นะคะ ตัวสะกดมาตรากดแต่ละตัวนะคะจะออกเสียงเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำกันนะลูก คำแรกนะคะอาวุธ ประกาศ ทายาท โอกาส พิเศษ แล้วก็สังเกตเด็กๆลองสังเกตดูตัวสุดท้ายเห็นไหมคะที่ครูขวัญทำเป็นสีชมพูอะลูกเห็นไหมคะ ไหมลูกเห็นไหมคะแต่ละตัวนะคะจะเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตรากด ทีนี้เวลาเราเขียนคำอ่านหรือว่าเวลาเราอ่านออกเสียงนะคะเราลองดูกันว่าเราจะอ่านออกเสียงและเขียนคำอ่านแบบไหน คำแรกคำว่าบาทเห็นไหมคะ เวลาเขียนคำที่ถูกต้องบอาทบาท นะคะแต่เวลาอ่านเห็นไหมคะเราจะอ่านออกเสียงเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกดก็คือบอาดอบาท คำที่สองพืช เห็นไหมคะพออือชอพืชอ่านว่าพืชพออือดอพืช คำที่สามอูฐอ่านว่าอูฐ พุทธ อ่านว่าพุทธ เศษ อ่านว่าเศษเห็นไหมคะเด็กๆลองสังเกตดูเห็นไหมคะคำอ่านของครูขวัญทุกตัวสุดท้ายเห็นไหมลูก จะออกเสียงเหมือนมีดอเด็กสะกดทุกตัวเลย นะคะทีนี้เด็กๆฝึกอ่านนะคะแล้วก็ฝึกเขียนนะคะทำแบบฝึกหัด ของภาษาไทยนะคะในมาตรากดนะลูกนะ แล้วครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเรียนมาตราอะไรต่อไป สำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ